สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นการสอนวิธีตั้งค่าหุ่นยนต์ในการซื้อขายของคริปโต ใน Binance Future นะครับ ขั้นตอนแรกเข้าไปที่บอทครับ จากนั้นนะครับก็เลือกเหรียญนะครับ จะ search ตรงนี้ก็ได้นะครับ ตัวอย่างเช่น ผมจะใช้ เหรียญชื่อว่า Link นะครับ Link นะครับ Link USDT นะครับ เนี่ยนะครับก็จะเจอตัวนี้มานะครับ Link นะครับ ก็กดไปที่ตรงนี้นะครับ Link นะครับ จากนั้นนะครับ ก็เลื่อนนะครับไปที่ ตั้งการติดตั้งนะครับ Setting นะครับ จากนั้นนะครับก็เลือกนะครับ Order นะครับ Order Size นะครับก็ 10 US ดอลลาร์นะครับ จากนั้นก็เลือก นะครับเป็น Millionaire Strategy ครับ กดตรงนี้นะครับ กด Confirm ครับ จากนั้นครับก็กดลองนะครับ กดลองนะครับ Leverage ใส่ 20 นะครับ Leverage ใส่ 20 ส่วน นะครับ กด Stop Loss อยู่ที่ 400 นะครับ แล้วก็นะครับ กด Take Profit อยู่ที่ 10,000 นะครับ ดอลลาร์นะครับ 10,000 ดอลลาร์นะครับ จากนั้นนะครับ คำสั่งนะครับ ก็ โอเคครับ แล้วก็กด Confirm ครับตรงนี้ จากนั้นก็กด Start ครับ กด Confirm อีกทีนะครับ ถ้ายังไม่ขึ้นนะครับ เราก็กดไปที่ Start อีกทีหนึ่ง นะครับก็กด Confirm นะครับ จนกว่ามันจะเจอคำว่า Stop นะครับ จากนั้นถ้ามันขึ้นเลข0ตัวนี้เราก็กด Refresh ตรงนี้ครับ กด Refresh นะครับ ถ้ามันไม่ขึ้นนะครับ ถ้ามันไม่ขึ้นเราก็กลับไปหน้านี้ นะครับ เราก็เข้ามาใหม่รอบหนึ่ง แล้วก็เลื่อนลงมาดูนะครับ ถ้ายังไม่ขึ้นก็แปลว่ายังไม่ทำงานนะครับ ก็กด Setting อีกรอบหนึ่ง แล้วก็กดใหม่นะครับ กดใหม่ไม่แน่นะครับ แล้วก็กด Confirm นะครับ ถ้าขึ้นแบบนี้นะครับ ก็ ตรงนี้คือ 10 US ดอลลาร์ครับ ขา long ขา short ก็ 10 US ดอลลาร์ครับ แล้วก็ Type of Strategy ครับ Millionaire Strategy นะครับ กด Position เป็น Long Short Leverage 20 Stop Loss 400 Take Profit 10,000 นะครับ ก็กด Confirm ครับ เห็นไหมฮะ ข้อมูลก็จะขึ้นนะครับ ข้อมูลจะขึ้นว่า stop แล้วนะครับ แปลว่าขึ้นแล้วนะครับ นี่คือวิธีการติดตั้งหุ่นยนต์นะครับ AI bot นะครับ ซื้อขายใน Future Binance นะครับ นี่ครับ แล้วก็กด back กลับนะครับ back กลับ ก็ back กลับทันทีครับ เรียบร้อย กลับไปดูที่ Future ครับ Binance นะครับ Future Binance ปึ๊บ ครับ ก็กดไปที่ Wallet ครับ กดไปที่ Future นะครับ กดไปที่ Future นี่ครับ ขึ้นมาแล้ว นี่ครับ ขึ้นมาแล้ว ลิงก์นะครับ ขึ้นมานะครับ เป็น sell เป็น short นี่คือเป็น long position size นะครับ 0.5 position size คือ 0.5 เห็นไหมครับ ออกพร้อมกันเลยครับนะครับ เดี๋ยวมาทำกำไรครับในระบบ hedging trading นะครับของ Future Binance ครับ มาดูกันนะครับว่าจะได้กำไรประมาณเท่าไหร่นะครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ